โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดคริปโตนี่ร้อนระอุเลยนะครับ ราคา Bitcoin ดิ่งลงมาแบบน่าใจหายจริงๆ ท่ามกลางสัญญาณเตือนที่ชื่อฟังดูน่ากลัวอย่าง Death Cross แถมบรรยากาศในตลาดก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เรียกว่ากลัวสุดขีด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันเป็นสัญญาณอันตรายจริง ๆ หรือว่ามันคือโอกาสที่ซ่อนอยู่กันแน่ และนี่คือตัวเลขที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ บอกเลยว่าทำให้นักลงทุนหลายคนใจหายใจคว่ำกันไปเลย เพราะว่ามันเป็นระดับราคาที่เราไม่ได้เห็นกันมาพักใหญ่ ๆ แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับคำถามนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งที่สงสัยนะ คือทั้งตลาดตอนนี้กำลังถามคำถามเดียวกันเป๊ะๆเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยประติดประต่อเรื่องราว แล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนเลย แล้วไปดูกันว่าไอ้สัญญาณ Death Cross เนี่ยมันคืออะไร จากนั้นไปวัดอารมณ์ตลาดกันหน่อย แล้วก็มาดู สอง มุมมองว่าเป็นโอกาสหรือความเสี่ยง และปิดท้ายด้วยเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย สถานการณ์ปัจจุบัน เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่กำลังกดดันตลาด Bitcoin อย่างหนักเลย ในภาพรวมนะครับ แรงกดดันหลักๆ เลยก็มาจากหลายทางมาก อย่างแรกเลยก็คือ มีรายงานว่าพวกวาฬหรือว่านักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยกำลังเทขายของออกมา แล้วก็มีเงินทุนที่ไหลออกจากพวกกองทุน อี ที เอฟ คริปโตด้วย สภาพคล่องในตลาดโดยรวมก็ดูเหมือนจะลดลงไปอีก แถมยังมีเรื่องความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเข้ามาซ้ำเติมอีก คือมันเหมือนพายุหลายลูกที่ถาโถมเข้ามาใส่ Bitcoin พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ มาถึงประเด็นที่หลายคนจับตามองกันเป็นพิเศษ นั่นก็คือสัญญาณทางเทคนิคที่แค่ชื่อก็ฟังดูไม่ค่อยดีแล้ว Death Cross เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันน่ากังวลเหมือนชื่อของมันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ไอ้เจ้า Death Cross เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางเทคนิคที่เกิดขึ้นเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้น อย่างเช่นเส้น ห้าสิบ วันเนี่ยมันตัดลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวหรือเส้น สองร้อย วัน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับว่าแรงส่งในระยะสั้นมันแผ่วลง จนแพ้แนวโน้มใหญ่ในระยะยาว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นสัญญาณว่าตลาดอาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงขาลง หรือที่เรียกกันติดปากว่าตลาดหมีนั่นเองครับ แล้วดูข้อมูลล่าสุดจาก Glassnode นี่สิครับ จะเห็นเลยว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันกับ สองร้อย วันเนี่ย โอ้โห มันอยู่ใกล้กันมาก คือมันจ่อๆกันแล้ว ห่างกันนิดเดียวจริง ๆ เรียกว่าแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเลยก็ได้ และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำไมคนทั้งตลาด ถึงกำลังจับตาดูสถานการณ์นี้แบบไม่กระพริบตาเลย ใช่ครับ ตามตำราการวิเคราะห์ทางเทคนิคเลยนะ สัญญาณ Death Cross เนี่ยถือเป็นสัญญาณคลาสสิกของตลาดหมีเลย มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายน่าจะเริ่มเข้ามาคุมเกมในตลาดแล้ว และก็มีความเป็นไปได้ที่ราคาอาจจะปรับตัวลงไปได้ลึกกว่านี้อีก แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะถึงแม้ว่าชื่อมันจะฟังดูน่ากลัว และตามตำราจะบอกว่าเป็นสัญญาณตลาดหมี แต่พอเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์เนี่ย มันกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปเหมือนกัน มีสถิติที่น่าสนใจมากครับที่ชี้ว่า หลังจากเกิด Death Cross ไปแล้วเนี่ย ตลาดมักจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับมาได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ลองมาดูตัวเลขกันชัดๆ เลยนะ คือตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ย Bitcoin เจอ Death Cross มาแล้วอย่างน้อย แปด ครั้ง แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ในช่วง หก เดือนหลังจากเกิดสัญญาณนี้ ราคาไม่แค่ฟื้นตัวนะ แต่กลับพุ่งขึ้นไปถึงบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ข้อมูลนี้มันก็เป็นเหมือนข้อพิสูจน์สำคัญอย่างหนึ่งเลยครับว่า Death Cross เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณเตือนถึงความอ่อนแอ ไม่ใช่คำตัดสินว่าตลาดจะต้องพังลงไปต่อเสมอไป เอาล่ะ พักจากเรื่องกราฟเทคนิคกันสักครู่ ทีนี้เราลองมาดูกราฟอีกแบบหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือกราฟอารมณ์ของตลาด ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เข็มวัดอารมณ์เนี่ยมันชี้ไปที่ระดับที่เรียกว่ากลัวขั้นสุดแบบชัดเจนมาก นี่คือดัชนีที่เรียกว่า Fear and Greed Index ครับ มันเป็นตัวสะท้อนอารมณ์ของนักลงทุนในตลาด แล้วจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวชี้วัดมันไปอยู่ในโซนสีแดงเข้ม หรือ Extreme Fear ซึ่งก็คือความกลัวขั้นรุนแรง เรียกว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดของสเกลนี้เลยก็ว่าได้ครับ ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมากครับ สิบ จากคะแนนเต็ม ร้อย นี่เป็นข้อมูลจาก alternative.me นะครับ ซึ่งถือว่าต่ำมากๆ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าตอนนี้บรรยากาศในตลาดมันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แล้วก็ความไม่มั่นใจแบบสุดๆ เลย เราต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าไอ้ดัชนีตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่การวัดความรู้สึกแบบลอยๆนะ แต่มันมีที่มาที่ไป มันคือข้อมูลล้วนๆเลย เขาวัดจากหลายอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนของราคา โมเมนตัม ไปจนถึงกระแสบนโซเชียลมีเดีย เรียกได้ว่ามันคือการวัดชีพจรของตลาดณเวลานั้นจริง ๆ และพอเห็นแบบนี้มันก็เกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยว่า ในภาวะที่ตลาดเต็มไปด้วยความกลัวขนาดนี้เนี่ย มันคือสัญญาณให้เราต้องถอยห่างหรือเปล่า หรือว่ามันคือโอกาสให้เราเข้าซื้อตามหลักการลงทุนที่ว่าจงกล้าในยามที่คนอื่นกลัวกันแน่ นี่คือทางสองแพร่งที่นักลงทุนกำลังเผชิญหน้าอยู่เลยครับ และจากคำถามเมื่อสักครู่นะครับ ก็พาเรามาสู่ส่วนที่ สี่ พอดี เราจะมาดูทางแยกนี้กันให้ชัดๆขึ้น มาเปรียบเทียบสองมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงว่า สรุปแล้วตอนนี้มันคือโอกาส หรือว่าความเสี่ยงกันแน่ เรามาลองชั่งน้ำหนักทั้งสองฝั่งกันดูนะครับ เริ่มจากฝั่งที่มองว่าเป็นโอกาสก่อน มุมนี้จะมองว่า เฮ้ย ตอนนี้แหละคือจุดที่ดีในการเข้าซื้อ เพราะอะไร เพราะตลาดกลัวสุดขีดแล้วไง และสถิติในอดีตก็บอกว่าหลังจากเกิด Death Cross เนี่ย มันมักจะกลับตัวได้ดี ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ฝั่งที่มองว่าเป็นความเสี่ยง ฝั่งนี้ก็จะเตือนว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ เพราะสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้มันไม่ดีเลย แถมยังมีแรงเทขายจากพวกนักลงทุนสถาบันกดดันอยู่เรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าราคามันหลุดแนวรับสำคัญลงไปอีกเนี่ย เราอาจจะได้เห็นการปรับฐานที่ลึกลงไปกว่านี้อีกก็ได้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นสองมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลย เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมด ทั้งสัญญาณเทคนิค ทั้งอารมณ์ตลาด ทั้งสองมุมมองที่ต่างกัน ทีนี้เราจะมาสรุปกันครับว่า แล้วปัจจัยสำคัญที่เราต้องจับตามองนับจากนี้ไป ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาด มันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สี่ เรื่องที่ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิด เรื่องแรกเลยก็คือนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด อันนี้สำคัญมาก สอง ก็คือข่าวคราวต่างๆ เกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับในโลกคริปโต สาม คือทิศทางของเงินทุนที่ไหลเข้าออกจากกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือพฤติกรรมของเหล่าวาฬทั้งหลายนี่แหละครับ ว่าพวกเขาจะกลับเข้ามาช้อนซื้อ หรือจะยังเทขายกันต่อ และท้ายที่สุดก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมอีกครั้งหรือไม่ Bitcoin จะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนที่เคยทำได้หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา หรือว่าครั้งนี้มันจะแตกต่างออกไป คำตอบนี้คงมีแต่เวลาเท่านั้นครับ ที่จะบอกเราได้